นั้นแกขายมาดามฟินของแกเองเลยว่าน้ำหอมมาดามฟินมันพิเศษอะไรยังไง
สาธุเลยค่ะ โหเป็นเป็นด้วยความที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ค่ะ
อืม
ก็ดีใจมากที่ที่ที่เลือกที่ที่เลือกสินค้าไม่ผิดอะค่ะก็ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้พี่สายเขาก็ทำโครงการด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้นะน้ำหอมมาดามฟินก็อย่างที่รู้กันค่ะก็คือฉีดแล้วหอมทนนานเหมาะกับคนไทยเพราะว่าทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะสามารถ
อืม
mix กลิ่นได้แล้วก็เหมือนกับว่ายิ่งฉีดยิ่งหอมอะไม่ใช่ว่าเรามีเหงื่อไปฉีดแล้ว
ติดทนนาน
ใช่ติดทนนานแล้วกลิ่นจะเปลี่ยนแล้วที่สำคัญฉีดแล้วเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไม่ซ้ำกัน
อืม
อ่ะพี่มดดำกับเชฟฉีดขวดเดียวกัน
เธอลองยังไม่เคยลองกลิ่นใช่ไหมเธอต้องลองกลิ่นเนี่ยเจี๊ยบ
เอ้ยนี่ของพี่มดดำนี่
เซนเซียสไปกระชาพาเนี่ย
เออเพราะสมมติเธอลองนะรับรองสาวๆติดเธอเต็มแต่มีแฟนแล้วไงหนู
ไม่ธรรมดานะ นี่
แต่หนูมีแฟนแล้วไง
เขาขายของเขาขายดีมาก
เมืองเมืองคานยังไปมาแล้วนะคะขวดเนี้ยเออคุณขา
จริง จริงจริง เออมีคนซื้อไปให้ที่เมืองคงเมืองกันขอบอกว่ารับรองว่าขวดนี้คือสุดยอดแล้วมันห้าสิบมิลลิลิตรเธอ
อืม
สุด
แล้วมันไปปรับที่ฟีโรโมนปุ๊บนะเจี๊ยบมันแปลกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันก็จะเปลี่ยนกลิ่นเป็นของใครของมันไปเลย
โอ
จริงๆนะฮะและที่
้
พรีเซนเตอร์
สำคัญเนี่ย
เห็นรูป
เขาสวยนะ
อ่
เห็น
ข
า
รูป
อบอกว่า Sensuous ตัวเนี้ยนะมันมาจากไม้จันหอมไม้กฤษณาไม้
อืม
เฮ้ยกลิ่นพรีเมียมมากนี่ได้กลิ่นทะลุแมสเลย
จริง ถูกขอบอกเลยว่ามันหอมสุดๆแล้วก็ตอนนี้มันเพิ่งมา limited edition จริงๆนะฮะ แล้วก็มันเป็นน้ำหอมที่ปรับตามฟีโรโมนมันเหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงที่เซลล์หรือผู้หญิง soft ๆอยากจะแบบว่าดูแข็งแรงหรือเก้งกวางระมั่งมังผาคุณต้องมี
อ่า
ต้อง
เออ
ขวดนี้
มีใช่ไหมคะ
มันแตกต่างจากฟิน in Love ฟิน in Black มอฟินมันแตกต่างทุกอย่างเลยจริงๆแล้ววันนี้คืออะไรอีกเจี๊ยบของเจี๊ยบรุ่นไหน
สุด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 ๆแต่วัน วันวันนี้โปรโมชั่นพิเศษค่ะก็คือมีทั้งน้ำหอมของพี่มดดำใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีน้ำหอมนี่เป็นครีมค่ะโลชั่นโซเซ็กซี่นะคะแล้วก็มีน้ำหอม
โลชอ่า
น้ำหอมขวดสีดำแถมไป
ก็ฟิน in Black ใช่ไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่พี่ขาดไม่ได้
ใช่ใช่ อ่านี่โซเซ็กซี่ใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญมีแถม
ฮะ
อันนี้อันนี้
เซ็ต ลิปมงคลอันนี้น่ารักมากอันนี้น่ารักสุดๆ
อันนี้อันนี้ อันนี้อยาก
เอมมี่เธอเปิด
อ่า
ได้
สิข้างในลิปสติกอะมีแบบเป็นเป็น
สวยเปิด
เธอเธอ
มังกรเป็นอะไรอะ
เปิดมาแล้วเป็นลายสักมังกรอยู่ข้างใน
อ่
เออ
อันนี้สวยสุดๆเลยจริงๆ
า นี่
สวยมาก
อันนี้
อันนี้คือ
ดูสิ
อ่า
limited อยากได้มาก
ลิปสติกเป็น เอาอย่างนี้ขออนุญาตพูดเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
อ่ะ
วันนี้คุณได้อะไรบ้างก่อนคุณได้น้ำหอมโซเซ็กซี่ของไอ้รุ่นนี่รุ่นไอ้ดิวหนึ่งขวด
นี่นี่นี่ แล้วก็โลชั่น
นะฮะ โลชั่น
โซเซ็กซี่
โซเซ็กซี่กับโลชั่นเนี่ยคุณได้คู่กันแล้วหนึ่งนะ
อ่า แล้วก็น้ำหอมขวดสีดำนี่น้ำหอมขวด
อืม
สองสิ่งที่จะต้องแถมคือฟิน
สีดำ
in Black ก็คือสิ่งที่เรา
นี่
เก้งกวางคือทุกคนขาดไม่ได้ฟิน in Black เนี่ย
อ่าฟินินแบ็ค
เออจริงจริง
ใช้แล้วเนี่ยเด็ดจริงๆฟุกโกะหลอนฉีดตลอดหรือเปล่าล่ะ
ก็ฉีดเหมือนแม่นั่นแหละค่ะแม่ใช้หนูก็ใช้ตามแม่
อ่
เนี่ยแหละ
ทุกอย่าง
า
แล้วก็นี่ Sensuous นี่ตัวนี้ของฉันที่แบบหาหาซื้อยากหาซื้อเย็นจังเลยเนี่ยตัวนี้อีกหนึ่งขวด
เซนชวสอีกหนึ่งขวด อ่า
แล้วก็ลิปมงคลลิปสติกมงคลอีกหนึ่งเซตห้าชิ้นปกติเนี่ย
เซตลิปมงคล อ่า
เจ็ดพัน บาทวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท at fin fin สองหก at fin fin สองหก ทรายอยากได้เงินไปทำบุญเยอะๆแค่นี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เธอจะแถมอะไรเขาอีก
หาแถมอีกเหรอ
แถมอีกสิหนู
โอ้
จะได้เงินให้ยายเจี๊ยบไปทำบุญทรายจะทำอะไร
พี่มดเอาโลชั่นดอกไม้อีกสามหลอดค่ะ
ว้ายตายเลิศมาก
ให้โลชั่นดอกไม้อีกสามหลอดให้จริงๆใช่ไหม
หลอด หลอดใหญ่เลยค่ะ
แล้วแกไม่เจ๊งใช่ไหม แล้วมันเหลือเงิน
เอาเงินไปทำบุญแม่เอาเงินไปทำบุญ
มันทำบุญเงินจะได้ไปทำบุญ
ใช่แต่ว่าพี่สายเขาก็มีโครงการที่ดีของเขามากๆ
ก็เนี่ยแหละเรานี่ไปทำกันเยอะแล้วฮะจริงๆแล้วเดี๋ยวเราก็แบ่งกันไปทำกันหลายๆที่
ใช
เอ่อ
ท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆได้โลชั่นโลชั่นน้ำหอมดอกไม้อีกสามหลอด
แถมอีก โอ้โห
เยอะมาก
ลิปสติกหนึ่งลิปสติกทั้งหมดกี่ด้ากี่กี่แท่งอ่ะ
อ่ะ
มีเจ็ดมีแปดแท่ง
หนึ่งเซตเนี่ยค่ะ สวยมาก
แปดแท่งน้ำหอมสามขวด
ฉันกดไปได้ไงอ่ะ
โลชั่นรวมแล้วเป็นสี่หลอดจากแปดเก้าพันบาทเหลือหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่า ใช่ เก้าร้อยเก้า
เงินจะเอาไปสมทบทุนเลยนะ
สาธุ ค่ะ
at F I N Fin สองหก F I N Fin
สวยนะ
สวยสวยมากสวยมาก
สองหก
อันนี้สวย
at
อ๋อ
มาก
เธอได้อย่างน้อย
อย่าว่าแต่ใครเลยค่ะดิฉันก็กดแล้วค่ะคุณขา
นี่นางซื้อแล้วว่ะ
โอ้ ย
at F
จะได้
คุ้ม
I N Fin
ช่วยทำบุญด้วย
โปรดี
สอง
จริงๆโป
เออ
มาก
เงินส่วนแบ่งของฉันทั้งหมดฉันไม่เอาฉันให้หล่อนไปไปช่วย
รดี
โอ้
คนให้เจี๊ยบ
สาธุ
ย
จริงๆ
คือโปรดีจริงๆ ตั้งแต่ตั้งแต่มาไม่
at F I N Fin สองหกฮะคุณเอาไปเลยหรือ
เคย
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
อืม
เงินจะไปช่วยบุคลากรแล้วก็จะไปช่วยผู้ป่วยที่อยู่เขาอยู่ตามบ้านเจี๊ยบเธอต้องเป็นคนดูแลเงินตรงนี้นะเพราะ
ช่วยประชาชน ได้ค่ะ
เออ
ฉันไม่มีปัญญาดูแล
สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์จะได้ช่วยประชาชนจริงๆค่ะ
นะครับ ฮะและแน่นอนฮะชอบคำหนึ่งของทรายที่เออเจี๊ยบบอกอ่านแล้วขนลุกคืออะไรน้อง
คือเขาพี่สายเขามีโครงการดีๆนะคะทั้งแจกอาหารให้กับแคมป์โครงงานแคมป์คนงานแล้วก็
อืม
มีการบริจาคเงินเป็นล้านแล้วค่ะตอนนี้พี่สายบอกว่าทำทั้งหมดไปเนี่ยจะสามล้านแล้ว
เออ
เออก็คือคำหนึ่งที่เขาพูดนะคะเขาบอกว่าถึงไม่ได้ทุกคนแต่ก็คงเป็นใครหลายๆคนคือฟังแล้วแบบสุดยอดอะ
ฮะ
ขนลุก
ที่เขาบอกว่าถึงแม้ที่เขาทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ทุกคนก็ได้แต่อย่างน้อยมันคงเป็นแบบเป็นใครสักคนหนึ่งในนั้นนะที่เขาได้ช่วย
นี่ วันนั้นฉันไปกันในนามของมาดามฟินเนี่ยปรากฏเขาแบ่งกันยังไงแล้วบุโกะด้านขวามือ
ได้ไหม
คือยังมีคนติดเชื้ออยู่ผลออกมาเป็นบวก่
ใช
ใช่ค่ะ
ครึ่งหนึ่งอยู่ในเต็นท์ตรงเนี้ยคือผลเป็นลบอยู่แต่
อืม
ใช่
อืม
คนงานเนี่ยกักตัวกันนานมากเลย
อืม
บางทีฝนตกน้ำท่วมเขาก็ต้องอยู่กัน
อ๋อน่า
สงสาร
อย่างเงี้ย
เขาห้าม
สงสาร
วันนั้นเราก็เลยขนไปแล้วมีนี่ไอ้เจ๊แกต้องเห็นมีเด็กน้อยอยู่
ออกมา
เด็กเบบีอ่ะวันนั้นเราก็ไปช่วยกันเยอะเหมือนกันเลย้นะเนี่ยดูดิเขาก็โดนกักตัวกันอยู่อย่างนั้นน่ะ
โอ ใช่น่าสงสารมาก แคมป์คนงานนี่คือเป็นอะไรที่ลำบากมากก็คือ
เขาห้ามออก
ก็คือมีคนโทรมาหาบ่อยว่าแบบเอ้ยอยากเอาอาหารมาให้หมอก็คือจริงๆเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เขาเหนื่อยและลำบากก็เป็นแคมป์คนงานแล้วจะดีใจมากที่พอเห็นพี่ทรายมีโครงการนี้แล้วเห็นรูปอ่ะดีใจมากว่ามีคนคิดถึงแคมป์คนงาน
อืม
รู้สึกว่ามันสำคัญจริงๆ
อ้าวใครอยากจะร่วมโครงการนี้คุณได้น้ำหอมไปเนี่ยกี่ขวดวะวันนี้มึงอย่าขายดีกว่าแจกเลยดีกว่าป่ะ
คือได้เยอะมาก
คุ้มคุ้ม
น้ำหอมสามขวดโลชั่นสี่
หนึ่งสองสาม
ลิปสติกอีกแปด
ลิปสติกอีกแปดด้าม F I N Fin สองหกหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
พี่มดดำรู้ป่ะจะไม่ได้ขนลุกแค่คำพูดของพี่สายเมื่อกี้นะแต่ตอนนี้ขนลุกกับโปรโมชั่นเพราะตั้งแต่
เออ ก็ใช่ไง
เออ
เคยไปขายกับพี่สายมา
ไอ้ทรายแก
อ่ะ
นี่คือเยอะ
ไม่เคยแถมเยอะ
แม่หมอเจี๊ยบ
สุด
ขนาดนี้
คันบุโกะได้ได้ยินเสียงตึ้งตึ้งขนลุกอีกเหมือนกันค่ะตอนนี้เอ
คือขนลุกมาก
มีไหม
ส เอ็ม เอสไม่หยุดเลย
เพราะว่าได้ทั้งเงินทำบุญแล้วก็
F I N Fin สองหกเดี๋ยวเงินตอนนี้เราได้เงินให้เจี๊ยบประมาณเท่าไหร่แล้วทราย ฮะ
เครื่องแหงแล้วค่ะแม่
เครื่องหางไปแล้วคุณเอางี้แล้วกันฮะ at F I N Fin สองหกหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก เราไปร่วมดูดาราของแต่ละคนที่มาร่วมโครงการนี้กับพวกเรากันครับ
เชิญค่ะ
ตายไม่มีเงินจะกิน เราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้ แม้กระทั่งไข่สักแผงนึง
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการช่วยอะไรก็ได้ค่ะที่เราช่วยก็ขอบคุณ Madame fin จริงๆค่ะที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะก็อยากทิ้งท้ายไว้ค่ะว่ากำลังใจมีไว้ให้น้ำใจมีไว้แบ่งปัน
อันนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะและพี่ตั๊กก็จะร่วมโครงการนี้กับน้องทรายด้วยนะคะพี่ตั๊กก็จะร่วมบริจาคกับน้องทรายด้วยเหมือนกันนะคะ
อยากให้ทุกคนนะคะมีกำลังใจค่ะเข้มแข็งนะคะแล้วก็ขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ
ใหม่อยากขอส่งพลังใจฐานะประชาชนคนไทยหนึ่งคนนะคะให้กับแฟนๆเพื่อนๆพี่ๆน้องชาวไทยให้สู้ไปด้วยกันนะคะรักเธอประเทศไทยเราจะต้องรอดค่ะรักคุณครับ
ขอให้ทุกๆท่านเข้มแข็งและปลอดภัยขอให้พระคุ้มครองทุกคนค่ะ สู้ๆนะคะ กำลังใจมีไว้ให้น้ำใจมีไว้แบ่งปันค่ะ
ก็ส่งข้าวสารไปหนึ่งร้อยกิโลกรัมค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆค่ะเราจะผ่านตรงจุดนี้ไปด้วยกัน
พุทธกับจุ๋ยส่งพลังแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะครับสู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ
เราสองคนแม่ลูกก็อยากส่งกำลังใจให้เนาะให้ทุกคนสู้ๆนะคะคือกำลังใจมีไว้ให้น้ำใจมีไว้แบ่งปันค่ะ
ตอนนี้จันอยากจะขอบคุณคุณหมอพยาบาลและก็พี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทุกๆคนเลยนะคะกำลังใจมีไว้ให้น้ำใจมีไว้แบ่งปันนะคะจันเชื่อว่าเราจะผ่านอุปสรรคในช่วงเวลานี้ไปด้วยกันค่ะ
มันก็กระทบกันหมดเรียกว่าแทบจะทุกๆฝ่ายเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันนะครับตอนนี้ครับเห็นใจทุกคนจริงๆเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ
ตูมตามและ Madame fin ก็ขอให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยโควิดอย่างหนักหน่วงแล้วเราจะผ่านไปด้วยกันครับ
น้ำใจเป็นสิ่งสำคัญที่มอบให้แก่กันนะครับนั่นเป็นวิสัยที่ดีของคนไทยกำลังใจมีไว้ให้น้ำใจมีไว้แบ่งปันถ้าคนไทยช่วยเหลือซึ่งกันและกันสักวันชาติเราจะพ้นภัยครับสู้ๆนะครับ
ที่จริงมีดามีดาราอีกมากมายนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราคงมาเจี๊ยบถ้าอาทิตย์หน้ามาเล่าเรื่องว่าอะไรเกิดขึ้นอีกวันนี้เจี๊ยบน่าจะได้เงินพอสมควรแล้วล่ะเงินส่วนแบ่งของพี่พี่ให้น้องหมดเลยนะฮะใครสนใจวันนี้เราช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยเพราะยังมีผู้ป่วยที่รอความหวัง
ใช่
ไอ้เรื่องเตียงคงไม่มีเตียงให้เขานอนแล้วล่ะ
ใช่
แต่คนนี้อยู่บ้านให้เขานอนอยู่บ้านให้เขารักษาเป็นหน้าที่ของเจี๊ยบแล้วนะ
ได้ค่ะ
ใครสนใจ F I N Fin สองหก หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ F I N Fin สองหก ครับขอบคุณจริงๆไม่ต้องขายแล้วล่ะน้องแค่นี้มันก็แบบพอแล้วได้เงินแล้วล่ะน้องเอ้ย
ใช่
นะฮะนี่
ขอบคุณจริงๆค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับทุกท่านที่วันนี้ไลน์แอดเข้ามากันเต็มเลย
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอบคุณทั้งพี่ทรายนะคะแล้วก็พี่มดแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะที่พี่ทรายก็ได้ทำโครงการดีๆอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้ใครทำอะไรได้ก็ทำกันแล้วก็ดีใจมากที่จะเลือกแบบเลือกสินค้าไม่ผิดที่เราเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้เพราะว่าอย่างที่พี่ทรายเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาเขาเขาได้รับกระแสตอบรับมาดีตลอดแต่วันหนึ่งที่ลูกค้าเขาเดือดร้อนเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ลงไปช่วยแล้ววันนี้คือเห็นแล้วจริงๆว่า เขาไม่ทิ้ง
ฮะ
แล้วเขาก็ช่วยจริงๆช่วยช่วยในสิ่งที่เขาทำได้แล้วยิ่งวันนี้จะมาอยู่ตรงนี้แล้วพี่มดดำพูดแบบนี้แล้วก็มีการสมทบทุนเข้ามาอันนี้คือไม่รู้มาก่อนเลยอ่ะคือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากว่า
แกเอาค่าตัวฉันไปให้หมดเลย
ว่าว่าจะได้คือสาธุจริงๆค่ะขอบคุณประชาชนทุกคนมากๆที่ที่ช่วยกันตรงนี้นะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
นะ แต่ถ้าสมมติพูดกันนานกว่านี้แฉอาจจะไม่มีอยู่ในช่องนี้แล้วนะฮะ <laughs> เพราะว่าเกินเวลามาพอสมควรแล้วอ้าวเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพักไหนๆหมอมาแล้วเรามีคนหนึ่งที่จะต้องมาอัปเดตดวงครึ่งหลังปีหกสี่หน่อย
ค่ะ
อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ฮะแล้วก็อีกหนึ่งคนหมอฤทธิ์เดอะสตาร์
อืม
อ๋อ
เออ
นะสองหมอจะมากันช่วงนี้ใครสนใจนะ F I N Fin สองหกคุณได้ของคุ้มสุดๆเอาไปฟรีๆนั่นแหละนะ
อืม
ขอบคุณเจี๊ยบเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่
ขอบคุณมากพี่มดขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ลูก
ขอบคุณมากจริงค่ะขอบคุณมากจริงขอบคุณมากจริงเลยนะคะขอบคุณ
หมอมาอีกนะคะสัปดาห์หน้า